จะเลิกกี่โมงอะพี่
มืดแล้ว พอมืดแล้วครับ
โอเค ทั้งหมดสิบแผ่น ต่อหนึ่งแถว ตอนนี้ได้สามแถว แถวที่สี่กำลังต่อ สูงมาก ตึกสี่ชั้น หันไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ ผมว่าพี่น่าจะมีกระเป๋าข้างหลังไว้อันนึงนะ แล้วใส่รองเท้าแตะไม่เสียวหรอ
อ๋อ
ใส่ผ้าใบเหอะ
นั่นแหละ
<laughs>
โอเค